เบียร์ เกมต่อไปนะ
ไอ้ที่นะไอ้ไม่ต้องไปนั่นหรอกไม่ต้องไปนั่นถ้าไม่ชอบใส่พวกนี้ไม่ต้อง
เอ๊ะ
เออเป็นอย่างนั้นไปดีกว่าเพราะว่าต้อง ไปอย่างนี้ก็ใส่ก็ไม่ แดงไหม เออเนี่ยเดี๋ยวไม่
น็อตตียัง
ฮะ
ตียัง
กลับบ้านแล้วพี่
ไปพี่ไปพี่เบียร์ไป พี่หยกครบยัง
พอแล้ว
เฮ้ย
กลับบ้านเราเลิกแล้วนี่ถอดรองเท้าแล้วนี่
ไม่รอคนเต็ม
ให้เลย แจนเป็น ไปลองเสื้อก่อน ถ้าเกิดไม่ได้ตอนนี้เผื่อยังเปลี่ยนกับคนอื่นได้ไง นี่เลยครับเรา
นี่ไง
ที่คือสีตรง ไปลองสวมก่อน
ไม้นี้เป็นไงวันนั้นลอง
ตอน นี้คุณกำลังมีเสื้ออยู่นึกออกป่ะ
หัวไม่มันตีง่ายนะมันเด้งนะแต่ว่าผมว่าความแน่นของหน้าไม้ เวลาทิ้งลงไป มันเป็นไม้บุ่มนะ
ใช่ไหม
ผมรู้แล้วว่า
ตามที่
ใช่
นี่ ผมเคยใช้4 ยูแล้วผมขายทิ้ง ที่3 ยู
พี่จะเหนียว
แม่งทิ้งเลย ไปใช้ไม้รุ่นน้องแอดคอร์สอ่ะ3 ยูอ่ะกิน100อ่ะ แม่งทิ้งเลยตึงตึงตึง มันเหมือนมันพอพี่ถือน้ำหนักแม่งเหมือนเป็น
แม่ง
อันนี้มันเหมือนแบบมันลอยๆนิดนึงแต่มีน้ำหนักที่ก้าน ของการก้าน
เมื่อวาน เมื่อวานว่า
อันนั้นพอพี่ถือปุ๊บแม่งรู้สึกตั้งแต่ก้านกับหัวแม่งไปทางเดียว
หนักหัว
3 ยูอ่ะแม่งมาแบบว่าเป็นท่อนเดียวกันอ่ะ3 ยู
แล้วแฟนมึงบอกว่าแต่ร้านใส่ด้วยอะไรเงี้ย
รอผมมาไปโลตัสประมาณ5 โมง
นี่ไงรอเกมนี้จบไงไอ้ชาร์ปเนี่ย
ฮะ
รอเกมนี้จบไงไอ้ชาร์ปพี่ยะ
ก็เลยไม่เคยไป ก็เลยหากินอยู่
เอ้ย เอาว่ะวันนี้เอาว่ะ
ว่า เอาดิพี่
ไอ้ตรงมันเป็นโค้ชอยู่สวัสดีครับพี่โย
ครับเดี๋ยวไปก่อน
ตรงมันเป็นโค้ชอยู่สมุทรสาคร
โตคนไหน
ไอ้ที่ชื่อไอ้ลีชองเวยอ่ะ
อ๋อ
ไอ้มัดจุกตรงสูงอ่ะ
ไอ้ ผู้ที่เองส่งคลิปมา ไอ้คนหน้าเหมือนไอ้ลีฮงเวทหน้าซูบๆใช่ไหม
ไอ้หน้าซุบๆอ่ะมันอยู่มือทีตรงอยู่แล้วไอ้หน้าซุบๆมันวิ่งดีแต่มันตบไม่หนัก
เออใช่ใช่
มันวิ่ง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 ไม่เอาทุกลูกอ่ะ
วิ่งวิ่งเอาวิ่งเอา
มันวิ่งแบบเบาๆอ่ะตัว ลอยวิ่งสบายๆ
แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะมือสี่เหรอ
คนหนึ่งมือ open มือ C แล้ว C open อันเดียวกัน แต่ทุกวันนี้ถ้า S กับ P ลบอ่ะหนีกันไม่ค่อยออกมองแล้วมันก็คือมือเดียวกัน
มือเดียว
นอกจากมัน NS ทุกวันนี้พี่ตีไปเลยเป็น S Superman NS นี่มองคือพี่จะมองแบบ
ไม่ไม่ได้
มันมองยังไงวะ NS
ไม่ได้หนักใช่ไหมเอ้ยไม่ได้เบา
มันหนักไม่เบา มองยังไงมันก็คือ S Superman
ก็คือมือ N อาจจะขึ้น P ไม่ได้เพราะมือเป็น N แหละแต่ว่า S ก็ S เอ้ยมือ N ขึ้น S ไม่ได้ใช่ไหม
มันเหมือนผมก็งงมันแยกมือแบบคือแต่ก่อนมันแยกเป็นB G B G M B อะไรมันก็เยอะพอแล้วพอแม่งมีบางรายการก็มี S บวกอีก
เออ
เอ้ามี P บวกมี S บวก
มี N ลบมี N บวก
เอามี N ลบ N บวกผมว่าอะไรมันจะแยกแบบเยอะแยะแบบปวดหัวแล้วมันคือจะ S S ตีรวมอะไรอย่างมารายการมันเอาอย่างนี้นะ P ลบ P บวก P บวก C แม่งจับอยู่ด้วยกันไปเลยคือมึงจะมือกูตี P อ่ะ
เออ
กูตีมือ P อ่ะมันไม่ให้เลยอย่างของพี่พี่ทำแบบนี้ถูกแล้ว S ก็คือ S P ก็คือ P
ใช่
มือเดียวก็คือเป็นมือเดียวไม่ใช่แบบว่าจะแบบ50-50อย่างเงี้ยแม่งทำ50-50มันแยกไม่ได้
ใครจะ weight มันก็ weight โมเดลมันเสียเนอะ
โมเดลเสีย
ออกแต่วันนั้นดูมือ N อยู่ผมก็โดดตบไอ้เหี้ย
N บวก
เออ
<laughs> N บวกพี่ตีเป็น S N บวกก็คือ NS อะไรที่ผมบอกว่า S S ตัวนี้ก็คือ SDG แม่งกระโดดแบ็คตบได้
เออ
ผมบอกพี่บูมันไม่บิดไหลเข้าแต่ข้อมือมันเริ่มพัฒนาดีขึ้น นี่เข้า นี่มีเข้าแต่พี่อ่ะเนี่ยผมเห็นอ่ะ อยู่อย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
โลกชอบขึ้นอ่ะ
ใช่ป่ะอย่างเงี้ย
ใช้คำว่า Gen 2ดี
Gen 2เหรอ
นี่ตัวที่ถ่ายรูปมาแอคคอร์ Gen 2
เขาบอกว่า Gen 2มันเบากว่า Gen 1นะ
เบาเบากว่า
เบากว่าใช่ไหมถ้าเบากว่าไหนไอ้เหี้ยอย่างนี้
เขาบอก
อันนี้ก็ยังเบาเลยนะ
เขาบอกแอคฟอร์ดอ่ะตัวใหม่อ่ะเบากว่าไอ้นี่
เออ
เบาเบา
แล้วตีแม่งเหมือนแบบยังไม่ใช่ไม้ตกแล้วอ่ะ
นั่นดิ
ไอ้นี่ 4U ก็ยังรู้สึกว่ามันแค่ก้านมันแข็งแล้วก็มีหัว
แต่เนี้ยยังรู้สึกมากกว่าไอ้
metallic ใช่เขาบอกให้
ไม่เออ
metallic อ่ะบุกมันกว่าไอ้ 99 Gen 3อีกมันตีง่ายกว่า
มัน นะ
ไม่ผลิต
metallic ผมว่าเมทัลลิกผมมีอันหนึ่งไม้แม่งหลุดมือปักลงพื้นปุ๊บนึกว่าไม่หักมาหักตรงนี้ล้าวจบเลย ให้พี่ออนมา
ซ่อมเหรอ
ไม่ซ่อมไม่ได้
อ๋อให้แกตี
ให้ไปเลยเพราะแกตีเบาแกบอกว่าตีเบาๆได้แต่ถ้าตีแรงๆอ่ะไม้มันฉีกเลย
มันขึ้นเองสูงไม่ได้
30นะ
ผมขึ้น 30 ตลอดไม้มันขึ้นได้
ฮะ ขึ้นเท่าไหร่นะ
มัน
31
ขึ้นได้30
31 ไม้ขึ้นได้ 31 ผมใช้อยู่
สามเออ 31 ใช่สี่มือ 31เลย
ขึ้นได้31แต่ก็ไอคนชื่อการอ่ะ คู่ไก่ไว้ตีตีหน่อยอวบหุ่นเหมือนผมอ่ะตีตีอ่ะ ไอ้ชื่อชื่อไว้ไก่การไอการนี่มันตีอยู่เอกชัย ผอมๆชอบเข้ามาลูกแล้วก็ดีดแบ็คแฮนด์ลงตรงนั้น
มันลงมืออะไร
ลงมือพีลบ
ตรงนี้น่าจะเจอ
เจอน่าจะเจอ แต่ก่อนมันโกงมันเอาไอ้ก๊อฟมาไอ้ก๊อฟอยู่ open แม่งเอาการก๊อฟมาอยู่ด้วยกัน ผมเลยบอกพี่เซนบอกพี่เซนไอ้ก๊อฟมันตีมือ open ไม่เหรอพี่ ลงงี้พี่โมเดลพี่เสียนะ
ไอ้นั่นอ่ะไอ้ที่ตีซ้ายอวบๆไอ้ที่แข่งกับไอ้เต้ยชื่ออะไรนะไอ้ไว้ป่ะไอ้ไกด์ป่ะ
ไอ้
มือซ้ายอ่ะ อวบ
ตรงข้ามเหรอที่ผมส่งคลิปไปเหรอ
ไม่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 
ไหนพี่ลองเปิดคลิปมาดู
น่าจะเปลี่ยนแปลงความแบบ
ก็ยกนิ้วชี้ก่อนก็ดัน นี่ครับ ยกขึ้นมาก่อนดัน นิ้วโป้งมันตัวเลือดเลยฝึกจับอย่างนี้จับอย่างนี้ดูก่อนนี่ก่อนจับอย่างนี้ก่อน ตึ๊บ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 หนักเลย
ได้ครับ
แล้วพี่มีคลิปเหรอ
ไม่มันมี ในห้องตี
พี่จับสองนิ้วดันเลย พี่จะจับเป็นโฟมหรือเป็นแบ็คไหนคนไหนพี่เอารูปก็ได้แค่รูปผมก็รู้แล้ว
อ๋อ มัน เยอะเลย หาไม่เจอ นี่พี่เจอคนนี้คนนี้แม่งผมหนัก
อ๋ออันนี้ไม่เท่าไหร่
ผมหนักอยู่มือแข็ง
อันนี้ไม่เท่าไหร่อันนี้อยู่มือเอส
เอส อืม
อันนี้ผมเจอบ่อยนิสัยดีคนเนี้ย
เออ
เอ้เมื่อกี้ไว้ไหน
เนี่ย
เนี่ยไว้
S S S ป่ะ 2 S ป่ะ
ไอ้ นี่ลงมือทีลบไอ้ไว้อะ คู่ไอ้การ ถ้าไอ้มอสน่าจะลงมือเอส
อันนี้พี่เจอคนนี้
ไอ้คนเมื่อกี้
แต่พี่เกมนี้
ไม่เท่าไหร่ผมตีมัน นี่
นี่นะ อันนี้เจอไอเทงไอเตอร์ไอ
คนนี้ไม่เคย คนนี้ไม่เคยเห็นเลย หนัก
ไอดีหนักอยู่
ไม่เคยเห็นคนนี้ไม่เคยตีด้วย มันน่าจะ อยู่แถวแถวพวกเพชรเกษมอ่ะแล้วพอไอเตอร์ชวนมันก็เลยแข่ง
นี่ไอที่แข่งกับไอเตอร์อ่ะ
ว่าไอตัวใหญ่นี่ไอตัวใหญ่นี่มันอยู่ P ลบ P บวกอยู่แล้วไอตัวเนี้ย
อีสายอ่ะ
เออนี่แม่งเสิร์ฟปุ๊บแม่งเข้าแล้วแม่งวางแทงแล้ว
เออ ไอเนี่ย
ไอ้นี่ขี้เมา อันนี้ขี้เมา
ไอ้เหี้ยเนี้ยตีออกตีออกอย่างเดียวเลย
ชอบล้วงมาล้วงแล้วก็มาเล่นบนเลย ไอการจะดำๆหน่อย หอม
Thank you.
เนี่ยได้ไหม
อันนี้ไปเคยตี
พี่จับงี้อ่ะ
ที่โตโต้ด้วยกัน
เนี่ยพี่จับงี้ จับงี้ก่อน พี่ก็ ยกขึ้นมา ทำงี้ ยกขึ้นมาจับงี้แล้วพี่ก็ยกขึ้นมาจับงี้พี่ก็ยกขึ้นมา อย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆนิ้วลงอย่างเงี้ย พอพี่ปล่อยพี่จะรู้ว่าผมหมุนแล้วพี่
ขอยืนน้ำเลย
ก็แค่หมุน
รู้สึกเป็นลม
ฮะ
เนี่ย
จับงี้อ่ะ พี่ก็ลอยขึ้นมา
เหมือนนิ้วพี่ไม่แข็งแรงก็เลย
ไอ้ตรงกระดูกนะเหมือนใช้กระดูกข้อนี้กระดูกข้อนี้มันไม่ได้ใช้แบบปลายนิ้ว ใช่ เนี่ยเราจับเนี่ยกระดูกนี้มันจะชน กระดูกนี้ก็จะชน เหมือนน็อตอะอารมณ์เหมือนน็อตอย่างเงี้ยยึดกัน พี่จับโอปุ๊บ พี่จับ นิ้วชี้ยกข้อของกลาง เนี่ย พี่เอาขาขยับเอาสามนิ้วออก ไว้ตัวนี้ยึดกันแล้วกระดูกนี้กระดูกนี้จะชนเห็นไหม กระดูกข้อเนี่ยกระดูกข้อนี้ ข้อนี้กับตัวนี้ชนกันข้อนี้กับตัวนี้มาชน ทำไงได้ให้จับแล้วไม้ให้กระดูกข้อนี้ข้อนี้ จับไม้ใหม่อันนี้ไม่ตรง พี่จับ แต่พี่ตอนพี่ลอยพี่ให้กระดูกสองข้อนี้มันยึดกัน จับนี้จับนี้นะ แต่พี่จะเริ่มเปลี่ยนไม้ไงพี่ค่อยๆทำ
มันเหมือนยังไม่แข็งแรง
ยังไม่ค่อยชิน แต่เดี๋ยวพอพี่หมุนมันจะง่าย
ถ้าฝึก
ทำอย่างนี้บ่อยๆก็ จับนี้ จับเนี่ยจับแค่นี้ เดี๋ยวจะ
เมื่อกี้ไอเบียร์มันตกมาเปลี่ยนหน้าไม้ไม่ทัน มันตกเข้าซอกเนี่ยเปลี่ยนไม่ทัน
โอ้แล้วซองรับยากอยู่เหมือนกัน
ช่องนี้รับยากต่อให้รับงี้ถ้าขึ้นนี่ก็
ไม่
มันต้องดัน
มันไม่ใช่ซอกนี้มันซอกนี้ คือมันเหมือนมันไม่ได้มาอย่างเงี้ยมันมาอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าซอกนี้รับง่ายซอกนี้รับง่ายแค่เอียงไหล่แล้วตี
ซอกเนี้ยใช่ แต่คือ ตอนเบียร์ตกอะไม้อยู่อย่างนี้ไง
อ๋อเปลี่ยนโฟแล้วเปลี่ยนไปแบ็คไม่ทัน
เปลี่ยนโฟนแบ็คไม่ทันใช่
อันนี้แต่ก่อนก็มาตีที่นี่ เดินเห็นยัง
มือแบบบางทีหน้าเราไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะพวกเนี้ยบางทีมันไม่แข่ง
อืม
มันตีกวนหรือว่ามันลงแข่งแค่เส้นกับพวกจากกวนในพวกที่จากเพชรเกษมอะมันจะแข่งแค่เพชรเกษม เหมือนอย่างเราใกล้พระรามสองเนี่ยเราใกล้พระรามสองเราก็แข่งแค่พระรามสองเราไม่ไปที่อื่น เราก็จะเห็นแค่พวกที่เราเคยเห็น ไปพี่ลุยเลยป่ะ พี่ครับลงแล้วพี่ครับลงแล้วเอาไงพี่ครับอ่ะ เดี๋ยว
ไอ้ครับ ครับ ครับ อีกคนนึงอ่ะ